นี้น้องจะพาทุกคนมาย้อนวัยรู้จุดสำคัญบนใบหน้าแค่เพียงจุดเดียวเท่านั้นนะกดจุดเดียว เพรียวเรียวทั้งหน้าโอเคนะแล้วก็ย้อนวัยด้วยย้อนวัยทั้งตัวทั้งหน้านะวันนี้นะคะน้องขออนุญาตนำความรู้นี้จากอาจารย์โอกิดะนะคะซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นค่ะเขามาแชร์ประสบการณ์นะเขามาแชร์ประสบการณ์ให้กับเราได้รู้ว่าเรามีจุดบนใบหน้าอยู่จุดหนึ่งนะคะซึ่งจะทำให้หน้าพวกเรานะ 1 ไม่บวม 2 ไม่ห้อย 3 ไม่ย้อยและ 4 คือไม่โย้ไม่โย้นะคะไม่โย้การไม่โย้แปลว่าอะไรแปลว่าบริเวณตรงผนังผิวข้างในด้านหน้าของเราตรงนี้นะมันจะห้อยตกลงมามันจะห้อยตกลงมานะคะดังนั้นค่ะเราจะทำให้เขาขึงและยึดดึงผิวเราให้ตึงขึ้นนะคะใครอยากสวยใครอยากหล่อย้อนวัย 10-15 ปีตั้งใจดูวิธีหลังจากนี้เพราะมันเป็นจุดที่ง่ายมากๆเลยเพียงแค่คุณบริหารหน้าของคุณให้ได้ทุกวันทุกวันก่อนอื่นเลยนะถ่ายรูปหน้าตัวเองไว้อาจจะเย็นนี้หรือคืนนี้อาจจะคืนนี้ก็ได้แต่ว่าวันนี้ทำไปก่อนถ่ายรูปหน้าตัวเองไว้ทุกๆ7วันแล้วพอครบ1เดือนเอาหน้ามาเทียบ เอาหน้ามาเทียบ แล้วถ้าเกิดเทียบแล้วคุณเห็นเฮ้ยเส้นหน้าผากมันหายไปจริงๆเฮ้ยตีนกามันหายไปเฮ้ยตรงบริเวณตรงนี้หายไปเฮ้ยร่องแก้มตึงขึ้นดีขึ้นขอให้ทุกคนขอบคุณคุณหมอโอกิดะนะคะน้องเป็นแค่ผู้เชื่อมโยงและนำพาความรู้นี้มาให้ทุกคนเริ่มค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนเอามือจับตรงนี้ค่ะเอามือจับตรงนี้นะแล้วลองยืดดู ทำพร้อมกันทั้งสองข้างเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะทำพร้อมกันทั้งสองข้างเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญต้องกดพร้อมกันทั้งสองข้างนะคะทุกคน จุดนี้เรียกว่าจุด โคโรโนอิโดโคโรโนอิโด โคโรโนอิโด จุดตรงนี้คือบริเวณตรงนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ลองเอามือของทุกๆคนนะลากมาแบบนี้ ลากลงมาแบบนี้นะ เอามือตรงนี้รองรับ แล้วก็เอามือวางไว้ตรงนี้ นะคะแล้วก็ อ้าปากเบาๆค่ะอ้าปากนิดนึง ให้เราเห็นว่าจุดที่มันใช่คือจุดที่มันเป็นอยู่ระหว่างกลางของ ชั้นบนกับชั้นล่าง นี่ค่ะ นะนี่ตรงนี้พอดีเลยใช่โอเคทุกคนเจอนะ ทุกคนจับนะ หาเจอนะพอจับเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บทุกคนให้เราทำอย่างเงี้ย ให้มันดังกึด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  ให้มันดังกึดกึดนะ เป็นไหมเจอไหม ใครดังบ้างใครไม่ดังบ้างอ่ะบอกนะแล้วก็ขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึงแบบนี้ ขยับไปตรงนี้นะ5 นิ้ว4 นิ้ววางอย่างนี้เลย4 นิ้ววางอย่างนี้เลยนะแล้วก็ ดังไหม อ่ะถ้าใครดัง ดังข้างเดียวอ่ะใครดังใครไม่ดังพิมพ์มาค่ะบางคนไม่ดังบางคนดังไม่เป็นไรคนที่ดังฟังนะคนที่ดังแปลว่ามัดกล้ามเนื้อของคุณแข็งแรงแต่ไม่ถึงกับดีที่สุดแต่ถ้าเกิดใครไม่ดัง แปลว่ามัดกล้ามเนื้อของคุณลีบแบน ปะกล้ามเนื้อของคุณลีบแบนไม่หายแต่ลีบแบนอ่ะทีนี้ถ้าเกิดของใครดังหรือไม่ดังไม่ต้องไปซีเรียสนะแค่คุณทำอย่างนี้ค่ะท่าที่1เอามือกดตรงนี้นะ แบบนี้นะแล้วก็ ทำแบบนี้10 ครั้ง3 เซต5 6 <laughs> นับ7ไม่ได้เลย7 10อ่ะปล่อยปล่อยนะปล่อยพอครบ10ปล่อยแล้วก็ทำอีก2เซตทำทั้งหมด3เซตเดี๋ยวจะอธิบายต่อ ไม่ยากทุกคนไม่ยากถ้ามันทำให้คุณอายุหน้าผากคุณตึงขึ้นริ้วรอยทุกๆจุดของคุณตึงขึ้นแค่กดจุดจุดเดียวเนี่ยมันทำให้หน้าผากคุณตึงขึ้นมันทำให้ตรงนี้คุณตึงขึ้นทำให้ตรงนี้คุณตึงขึ้นคุณต้องทำนะ เซตที่2จบลงสังเกตนะสังเกตนะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น จุดที่3ค่ะรอบที่3ค่ะ ถ้าใครเรอปล่อยให้เรอถ้าใครผายลมปล่อยให้ผายลมในนะจุดนี้นะอาจจะมีเรออาจจะมีผายลมอาจจะมีง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้นน้องกำลังจะรู้สึกอยากเลออ่ะจุดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทีนี้วางจุดเดิมเหมือนเดิมทุกคน วางจุดเดิมเหมือนเดิมแต่อ้าปากหาตัวต่อตรงบริเวณนี้ให้เจอ หาตัวต่อตรงบริเวณช่วงนี้ให้เจอค่ะ หาตรงนี้ให้เจอนะแล้วทุกคนทำแบบนี้ค่ะตามน้องเลยนะ5 6 7 8 9 10แล้วก็ลูดขึ้นแบบนี้นะลูดขึ้นแบบนี้นะอ่ะทุกคน หาวใช่ นี่แหละคือจุดที่ทำให้ทุกคนหลับยาก จุดที่ทำให้ทุกคนรู้สึกปวดหัวปวดไมเกรนได้ง่าย ๆ นะอ่ะทำท่าตรงนี้เสร็จอาจจะโล่งคอบ่าไหล่ได้มาก ๆด้วย แล้วก็อาการคลายหัว อาการแบบตึงคอบ่าไหล่จะดีขึ้น รวมไปถึงอาการไมเกรนต่างๆ จะดีขึ้นทุกคนดูหน้าผากน้องนะทำมา7วันติดต่อกัน ทุกคนดูหน้าผากน้อง น้องใช้สูตรนี้มา7วันล่วงหน้าแล้ว น้องอยากรู้ว่าจริงไม่จริงอ่ะทุกคนเอามือจับตรงนี้ ตรงนี้ต่อนะ อีกรอบนึง อ่ะแบบหาวเลยครับ ใช่กำลังปวดหัวไมเกรนอ่ะเดี๋ยวกำลังปวดหัวไมเกรนทำตามคุณน้องปวดหัวเบาลงเลยค่ะเลิศมันคือเดี๋ยวจะบอกว่ามันคือกระจุกของการที่แบบสะสม มาเดี๋ยวบอกมันจะทำให้ตรงนี้เลือดสูบฉีดอีกหนึ่งสุดท้ายอ่ะทุกคนดันขึ้นดันขึ้น ดันขึ้นมาท่าที่หนึ่งให้ไปแล้วท่าที่สองให้ไปแล้ว ทีนี้มาลองจับหน้าของพวกเราดูกัน ตอนแรกที่มันยืดยืดใช่ไหมทำไปหาไปง่วงใช่อ่ะทุกคนเมื่อกี้มันยืดอ่ะเอามือจับดูค่ะ เมื่อกี้มันยืดหายไปแล้ว ทุกคนเฮ้ย